นี้วันที่ สามสิบเอ็ด December สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลาประมาณ หกโมงสามสิบหก นาที หกโมงเย็นนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมา Quick Update กันนะครับ ก่อนที่จะไปฉลองปีใหม่กันนะครับ คืนนี้ก็ หวังว่าจะเขียวกันตลอดคืน นะครับ ต้อนรับปีใหม่ เรามาอัปเดตตัวที่มีสัญญาณซื้อจาก Action Zone กันก่อนเลยนะครับ วันนี้ตัวแรกก็คือ Algo เอ แอล จี โอ นะครับ ก็มีสัญญาณซื้อจาก Action Zone แล้วนะครับ ก็มีเดี๋ยวนะฮะ win rate อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีผลกำไรอยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ มีจริงๆแล้วมีสัญญาณซื้อจาก เอ ที อาร์ แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า December แล้วนะครับ ก็ อันนี้อาจจะเป็นไม้สองของใคร นะครับ ที่ได้เข้าไปตาม เอ ที อาร์ ก่อนแล้วก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อไป ซี เอช อาร์ ซี เอช อาร์ ก็มีสัญญาณซื้อจาก Action Zone แล้วนะครับ มีจุดมาแล้วก็ถ้าใครจะเข้าก็รอ เจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้ตามเวลาไทยนะครับ หรือ สิบเอ็ดโมงเช้าเวลาซิดนีย์นะครับ ก็ดูกันว่ามันจะจุดจะหายหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ win rate อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ผลกำไรค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ สามพันสองร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้อาจจะเป็นไม้สองนะครับ จริงไม้แรกได้เข้าไปกันตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบห้า December กันไปแล้วนะครับ ก็แล้วแต่ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้ ทรงกราฟเป็นไงตัวนี้ขอดูนิดนึง อาจจะเป็นเดี๋ยวนะครับ จบเวฟห้าไปแล้วหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลง A ไม่แน่ใจว่านี่จะเด้งขึ้นแค่ B หรือว่าจบ เอ บี ซี ไปแล้วเดี๋ยวนะครับ ถ้ามันลงมา ขอวัดนิดนึง ฟิโบปึ๊บ เอาคร่าวๆแล้วกันตรงนี้ ตรงนี้ลงมาเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวนะฮะ ก็จริงๆแล้วมันไม่น่าจะปรับในรูปแบบซิกแซกแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นรูปแบบซิกแซกมันไม่ควรจะปรับตัวลงมาเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ลุ้นให้มัน ปรับตัวตรงนี้จบไปแล้ว เอ บี ซี นะครับ แล้วอันนี้กำลังจะขึ้น เว็บหนึ่งใหม่ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ ก็มาดูกันว่าจะใช่ไหม ก็ยังไงก็เล่นตามระบบแล้วกันนะครับ ตัวนี้เล่นตามระบบก็กำไรค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ สามพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ โอเค ตัวต่อไป อาร์ วี เอ็น อาร์ วี เอ็น อ่า win rate อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก Action Zone นะครับ แล้วก็ถ้า เอ ที อาร์ win rate แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้น่าจะเล่นตาม Action Zone อย่างเดียวน่าจะดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกัน win rate ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้มีผลกำไรประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ลองพิจารณากันดู ตัวต่อไปไม่มีแล้ว มีแค่นี้นะครับ ก็รอดูกันว่าพรุ่งนี้จุดจะยังอยู่ไหมนะครับ ตัวนี้พรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้า หรือ สิบเอ็ดโมงเช้าเวลาซิดนีย์นะครับ ก็ลองดูพิจารณากันดูว่าจุดจะยังอยู่ไหม แล้วก็จะพิจารณาเข้ากันหรือเปล่า ก็แล้วแต่เลยนะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับ ผมไม่ใช่ financial advisor นะครับ ก็มาแค่มาวิเคราะห์ แล้วก็มาแจ้งข่าวว่าตัวไหนมีสัญญาณซื้อตามระบบแค่นั้น เอ่อ เราไปดูตลาดกันดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไง วันนี้เขียว เอ่อ เราไปดู Total สาม ก่อนดีกว่า Total สาม ก็ยังดูดีอยู่จุดขายยังไม่มานะครับ ก็แต่ทรงกราฟก็ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว ถ้าดูอย่างนี้มันก็คล้ายๆจะเป็น Head and Shoulder เหมือนกันนะครับเนี่ยก็ดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นไหล่ซ้ายนะครับ นี่ก็เป็นหัว อันนี้ก็เป็นไหล่ขวา ก็มาดูกันว่ามันจะหลุด ก็ลุ้นให้มันไม่หลุด neckline ตรงนี้ลงมาแล้วกันนะครับเนี่ย อันนี้คือ neck neckline นะครับ ก็อย่าให้มันหลุดตัวนี้ลงมา ไม่งั้นก็จะกลายเป็น pattern กลับตัวนะครับ Head and Shoulder ก็หวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ตัว Total สอง ก็เช่นกัน อันนี้จะก็เป็นทรงคล้ายๆ Head and Shoulder Shoulder อยู่เหมือนกัน ก็หวังว่ามันจะไม่หลุดลงมานะครับ ตอนนี้ก็มีตัว Total สอง นี่ก็มีจุดขายมาแล้วเหมือนกันนะครับ จาก Action Zone ก็ระวังกันหน่อยแล้วกัน หวังว่ามันจะเด้งกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะได้มีจุดซื้อกลับมาอีกทีหนึ่งก็มาลุ้นกันว่าจะจะขึ้นต่อไปกันไปได้หรือเปล่านะครับ <coughs> นะครับ ถ้าหลุดลงมานี่เอาคอยนี่ก็จะแย่กันเลยทีเดียวนะครับ ก็แนวรับถัดไปก็เส้นเหลืองเส้นนี้นะครับ trend line เส้นนี้ ก็ลงค่อนข้างลึกอยู่เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าใครถือเอาคอยเยอะก็ระวังกันนิดนึงก็ต้อง manage กันดีๆนะครับ เอ่อ แล้วก็เราไปดู Total ก็คล้ายๆกันนะครับ ไปดู BTC เลยดีกว่า บี ที ซี บี ที ซี ก็หลังจากที่มีการย่อแรงนะครับมา สองสาม วันก็ สอง วันหลังนี้ก็มีการเด้งขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ลงมาตรงแนวรับที่เคย วาดไว้นะครับ ตามอยู่ในยังอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับ ก็ ขอแค่มันอย่าไม่หลุดโลตรงนี้ก็แค่นั้นก็ถือว่าโอเคแล้วครับ มันก็ควรจะยงลงมาย่อมา retest เส้น trend line เส้นนี้ ตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับ จุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดซื้ออีก ของใครหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะเป็นเป็นไม้สองนะครับ ก็เรามาลุ้นกันว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น หนึ่ง สอง อาจจะเป็นขึ้นกำลังขึ้นสามย่อยๆ ก็ลุ้นให้มันทำ new high ตรงนี้ขึ้นไปให้ได้ หมายถึงยก high ตรงนี้ สูงกว่า ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ขึ้นไปให้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นการยก high เพื่อเป็นการ confirm up trend นะครับ ตามทฤษฎีดาวนะครับ ก็ ส่วนอื่นก็มันก็ยังดูมองเป็น bullish อยู่นะครับ เพราะว่า มี divergence นะครับ ตรงนี้กับ อาร์ เอส ไอ นะครับ แล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ ก็ break trend line ขึ้นมาได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการย่อลงมา retrace แล้วก็ มองว่ามันจะเด้งขึ้นไป ถ้าเหนือเส้น ห้าสิบ ได้ก็จะดีนะครับ เส้นประมาณ ห้าสิบ ของ อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็ลุ้นกันตัว Sto อาร์ เอส ไอ ก็ เกือบจะตัดกันขึ้นแล้วนะครับ ก็ลุ้นให้มันตัดขึ้น นะครับ ก็ถ้าดูจากภาพกว้างๆ ก็ลุ้นให้มันตรงนี้เป็น ตัวนี้ อาจจะจบ wave สี่ตรงนี้ไปหรือเปล่า ก็ลุ้นให้มันเป็นจบ wave สี่ตรงนี้ แล้วตอนนี้กำลัง ทำหนึ่ง สอง อันนี้ขึ้นหนึ่งลงสองนะครับ ลุ้นให้มันเป็นงั้นเดี๋ยวนะครับ ก็ ลุ้นให้มันทำอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลุ้นให้มันขึ้นมาอย่างนี้ เพื่อที่จะจบเวฟห้าใหญ่สีแดงนี้นะครับ ก็เรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นทรงนี้ไหม แต่มันไม่ได้มีแค่สมมติฐานนี้สมมติฐานเดียวนะครับ มันก็มีสมมติฐานอื่นอีก แต่ตอนนี้เราก็ bias ขึ้นไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันหลุด เส้นประสีแดงเส้นนี้เมื่อไหร่เราก็ไม่ค่อยมาว่ากัน อาจจะเปลี่ยนมุมมองนะครับว่า จะเป็น สมมติฐานอื่นนะครับ ตัวนี้ ถ้าเล่นตามระบบก็ยังไม่มีสัญญาณซื้อก็ทับมือกันอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็ยังไม่มีสัญญาณซื้อจาก Action Zone แล้วก็จาก เอ ที อาร์ เลย ตอนนี้เราก็ ทับมือกันไปมายาวนานพอสมควรนะครับ แต่ราคามันก็ยังไม่ไม่ไปไหน เราก็ไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆนะครับ บี ที ซี ตัวต่อไปเราไปดู ETH ETH ก็เช่นกันนะครับ ก็ ลงมาเกือบถึงกล่องที่วาดไว้นะครับ ก็ยังทับมือกันอยู่นะครับ ยังไม่ต้องรีบเข้านะครับ ใจเย็นๆ ก็ยังทำ lower low ลงมาอีกนะครับ ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เอ่อ ทำ lower high lower low ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ นี่ก็ลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ยังอยู่ในเป็น channel อย่างนี้อยู่ ประมาณนี้ ก็คล้ายๆเอ่อจะเป็น falling wedge แล้วนะครับ ก็ลองลุ้นกัน falling wedge นี่ก็เป็นเหมือนแค่สัญญาณกลับตัวนะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่าปลายมันอยู่ตรงไหนต้องเดี๋ยวต้อง เข้าไปดูกัน เราก็ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ เราก็แค่รอเข้าตามระบบนะครับ ตัวนี้ถ้าเล่นตามระบบ win rate ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวอะไร ไม่ต้องรีบใจเย็นๆเลยนะครับ ตัวนี้ win rate ค่อนข้างสูงเลย ห้าสิบห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้าง ใช้ได้ทีเดียว เล่นตามระบบยังไงก็สบายใจนะครับ นอนหลับ สนิทนะครับ ตอนนี้ก็แต่ถ้ามองตามรูปกราฟก็ดูอาจจะมีอาการเด้งตรงนี้นะครับ เพราะว่ามี Sto อาร์ เอส ไอ เริ่มตัดขึ้นแล้วนะครับ ก็แต่เราก็ไม่ไว้ใจนะครับ ดูว่ามันจะทำ สามารถ break trend line เส้นนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่าก่อนนะครับ เนี่ยเส้นนี้นะครับที่มันกดอยู่นะครับ ก็มาดูกันทีหลัง โอเค ต่อไป เอ่อเราไปดู BNB BNB ก็เช่นเดียวกันนะครับ ยังไม่มีสัญญาณซื้อจาก Action Zone นะครับ แล้วก็ทำ ตอนนี้ก็ยังอยู่ประมาณแนวรับ ตรงนี้อยู่นะครับ ยังไม่หลุดไปไหน แล้วก็แต่ทำ lower high ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ คล้ายๆจะเป็น เปลี่ยน คล้ายๆจะเป็น descending triangle แล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ ก็เรามาดูกันว่ามันจะ break ไปทางไหนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ แต่เป้าที่วาดไว้ยังก็ยังไม่ถึงนะครับ เป้าอยู่ประมาณตรงในกล่องสีเหลืองสีตรงนี้นะครับ ก็ ใจเย็นๆนะครับ ตรงนี้ก็ทับมือเช่นเดียวกันนะครับ ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะครับ ไม่ต้องรีบไปช้อนนะครับ ระวังช้อนหักกันนะครับ สัญญาณซื้อทั้งจากจาก Action Zone แล้วก็จาก เอ ที อาร์ ก็ยังไม่มี ก็ทับมือกันต่อไปง่ายๆ แค่นั้นเลยนะครับ เราไปดูตัวไหนกันดีเอ่ย ดูตัวที่มันพุ่งๆกันวันนี้แล้วกัน เอฟ ที เอ็ม เอฟ ที เอ็ม จริงๆแล้วมันมีสัญญาณซื้อมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก December นะครับ แต่ก็ยังมียังไม่ได้ไปไหนนะครับ ยัง ออกไซด์เวย์อยู่ตรงนี้ เนื่องจาก บี ที ซี ลากลงมานะครับ ก็ ใครที่ถืออยู่ก็ถือต่อไปนะครับ ตามระบบนะครับ มีจริงๆเข้ามาไม้หนึ่งตาม เอ ที อาร์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ไม้สอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณ ขายอะไรก็ทนทำตามระบบไปนะครับ ตัวนี้ ง่ายๆนะครับ win rate ก็ใช้ตาม เอ ที อาร์ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ถ้าเล่นตาม เอ ที อาร์ win rate ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตาม Action Zone win rate แค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ ใครจะลองเสี่ยงเล่น สอง ระบบดู หรือว่าเล่นแค่ระบบ เอ ที อาร์ ระบบเดียวก็กำไรค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกำไร หกพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ เอฟ ที เอ็ม ตัวต่อไปเราไปดูตัวไหนดี ลูน่าละกัน ลูน่า ก็ตัวนี้ก็ เราก็มาดูกันว่าตัวนี้จะลงเป็นเหมือนเป็นอาการย่อลงมาทำ wave สี่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะขึ้นมาถึง wave สามตรงนี้แล้วนะครับ แต่ใครที่เข้าตามระบบก็กำไร อยู่นะครับ ก็ทนรวยกันต่อไปเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำไรกันค่อนข้างใช้ได้ นะฮะ เอ่อ เข้าไปเท่าไหร่ เข้าไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า November นะครับ มาถึงตอนนี้ก็ กำไรไป เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ ทนรวยต่อไปนะครับ ทับมือไม่ต้องสนใจอะไรมากมาย นะครับ ใครจะวิเคราะห์ยังไง ผมจะวิเคราะห์ยังไง ก็ไม่ต้องเชื่อผมมากก็ได้นะครับ เชื่อระบบไว้มากดีกว่านะครับ ยังไงเชื่อระบบแล้วก็ทำกำไรให้เรานะครับ ตัวนี้ win rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตาม Action Zone แล้วก็มีผลกำไร หมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าเล่นตามระบบก็ ไม่ต้องไปเชื่ออะไรแล้วครับ ทำแค่ทำตามระบบก็กำไร ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้าตาม เอ ที อาร์ ก็ win rate สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กำไร หกพันเจ็ดร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับ ตัวนี้ โอเค ก็ตอนนี้ก็เหมือนกำลังจะทำ wave สี่ ก็แนวรับถ้ามันหลุดมาก็ยังมีเส้นเหลืองนี้ trend line เส้นเหลืองนี้รับอยู่นะครับ ก็อาจจะทำ A B C หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้ามันไม่ ถ้ามันขึ้นไปเลยก็ดีนะครับ ตัวนี้ ก็ลองมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอ่อ มีตัวไหนน่าสนใจอีกไหม ก็ เอ่อ ดู อ่ะ ดูแซนให้อีกตัวละกัน แซน แซนเราก็มาลุ้นกันว่าตอนนี้มันจบ wave สี่แล้วหรือยังนะฮะ อาจกำลังขึ้น wave ห้านะครับ ตอนนี้ ก็ เราเข้ากันมาตั้งแต่ตรงนี้ถ้าตาม Action Zone ก็ยังไม่ได้ออกเลย แต่มีออกไปครึ่งหนึ่งทำ ที พี ไปครึ่งหนึ่งตอนนี้ตาม ตาม เอ ที อาร์ นะครับ ทำ ที พี ไปรอบแรก เข้าไปกันตั้งแต่ตรงนี้นะครับ มาออกกันตรงนี้ ก็กำไรไปประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบหก หกร้อย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้เราก็มีการเข้าไม้สองเข้ามาใหม่ตอนนี้ ตามวันตาม เอ ที อาร์ อีกรอบหนึ่งวันที่ เดี๋ยวนะฮะ เข้าอีกรอบหนึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ December นะครับ ก็เรามาลุ้นกันลุ้นกันว่ามันจะขึ้นเวฟห้าต่อไปได้ไหม นะครับ ตัวนี้ก็ทับมือนะครับ ยังไม่มีสัญญาณขายแล้วก็ทนกันต่อไปนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อกูรูที่ไหน นะครับ ไม่รวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ ผมก็ไม่ใช่กูรูนะครับ ผมแค่มาแนะนำแล้วก็ อาจจะ เพิ่มการ มุมมองของผมเข้าไปด้วยนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ ว่ามันราคามันจะไปไหน เพราะว่าผมไม่ใช่ นักวิเคราะห์ที่ต้อง วิเคราะห์อะไรออกมาแม่นยำขนาดนั้นนะครับ ผมยังไงผมก็เล่นตามระบบอยู่ดีนะครับ ระบบยังไงก็ มีความแม่นยำสูงกว่า สูงกว่าอยู่แล้วนะครับ ผมก็วิเคราะห์ก็เหมือนเอา สนุกสนุกนะครับ วิเคราะห์สนุกสนุกว่ามันจะไปตามเป้าที่เราคาดไว้หรือเปล่าแค่นั้นเอง หลักๆผมก็เทรดตามระบบแค่นั้นเองนะครับ กำไรเป็นตามระบบ ขาดทุนก็ถัด ขาดทุนตามระบบก็ชิวๆนะครับ ใครอยากเทรดแบบชิวๆก็เทรดตามระบบไปแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ เอ่อวันนี้ก็ หวังว่าตลาดจะเขียว ยันปีใหม่นะครับ แล้วก็ถ้ายังไงปีนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันนะครับ แล้วก็กำไรกันเยอะๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกด อ่า อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ